โอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ เนื้อหาแรกก็คือเรื่องของเครื่องมือ นะครับแล้วก็อุปกรณ์ การต่ออุปกรณ์ต่างๆเบื้องต้นให้กับนักเรียนนะครับทบทวนสำหรับนักเรียนที่ เรียนแล้วกับนักเรียนที่ เพิ่งเลือกเรียนในเทอมนี้ก็ได้ทบทวนไปพร้อมๆกัน นะครับครู จะสวิตช์กล้องนะครับขออนุญาตนะครับสวิตช์กล้องมาที่มือถือนะครับนะครับเดี๋ยวครูเปลี่ยนกล้องนิดนึงนะครับ ตอนนี้ครูจะเปลี่ยนกล้องจากกล้องที่เป็นกล้องเว็บแคมก็เป็นมือถือนะครับ ขออนุญาตนะครับ เอาละ น่าจะเห็นกันนะครับนักเรียนเห็นไหมครับ เห็นยกมือให้หน่อยครับ โอเค เมื่อก่อนครูทำคลิปด้วยตัวนี้แหละนะ โอเคพอได้ละนะพอได้ดูนะครับพอได้ดูกันนะ อันนี้คือ วันนี้เราก็จะมี กล้องมันกลับทิศทางป่ะ กล้องกลับทิศทางไหมลูก กลับไหมหรือว่าตรงปกติไอ้นี่มือขวาครูหรือซ้ายครับ นักเรียนพิมพ์มาหน่อย นักเรียนเห็นเป็นมือขวาหรือซ้ายครับ เห็นไหมฮะ อ้าวใครพิมพ์มาคนหนึ่ง นักเรียนเห็นเป็นมือขวาหรือซ้ายของครูครับเดี๋ยวกลับทิศกัน อ้าวพานุพงศ์ตอบหน่อย ได้ยินไหม ไม่มีใครตอบเลย ขวาครับไอ้นี่คือเห็นเป็นขวาเลยใช่ไหมครับเห็นขวาโอเคนะครับเห็นขวานะอันก็ถูกต้องนะครับ วันนี้ครูจะเอาเรื่องของเครื่องมือกับอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการเดินสายไฟให้กับนักเรียนนะครับ ฝั่งซ้ายของครูเนี่ยก็คือเครื่องมือทั้งหมดโอ้โหนักเรียนดูนะครับจะเอาให้ดูทีละตัว อุปกรณ์ตัวแรกก็คือค้อนนะครับนี่คือค้อนสำหรับใช้เดินสายไฟ นะครับมันจะเป็นค้อนที่ มีลักษณะไม่เหมือนชาวบ้านนะครับเป็นค้อนเดินตีกิ๊บนะเดินสายไฟนะครับอันนี้เราจะเรียนเมื่อได้ลงแลบปฏิบัตินะครับ ส่วนต่อไปก็คือ นะครับอันนี้เราเรียกว่าครีมปากนกแก้วเคยเรียนเทอมที่แล้วเนี่ยเอาไว้ตัดสายปอกสายครับมีลักษณะแบบนี้นะครับ ครีมตัด ครีมปากนกแก้วไว้ตัดสายนะครับเป็นหลักกับปอกสายบางได้บางประเภท อันนี้คือ เขาเรียกว่าคีมปากแหลมอันนี้เอาไว้สำหรับบิดดัด นะแล้วปอกสายบางกรณีได้นะครับอันนี้เราเรียกว่าคีมปากแหลมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไขควงแฉกอันนี้ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไขควงที่เราใช้ เป็นหลักนะครับนะไขควงแฉกเป็นหลักนะครับถ้าตัวใหญ่เนี่ยมันจะมีแรงบิดเยอะนะครับถ้าตัวเล็กๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแรงบิดนะครับ ส่วนของอุปกรณ์ต่อไปที่สำคัญก็คือไขควงเทสไฟ ตัวนี้นะครับไขควงวัดไฟ นะครับเราเอามือแตะด้านบนนะครับแล้วก็แหย่เข้าไปในรูปลั๊กรูใดรูหนึ่งนะครับถ้ามีไฟขึ้นเป็นสีเหลืองสีเขียวตรงนี้นะครับ แสดงว่ามีไฟตรงนั้นแตะไม่ได้นะครับเส้นนั้นสายนั้นเราเรียกว่าสายลาย สายลายอีกเส้นก็จะเป็นสายนิวตันโดยอัตโนมัติทันที มันจะขึ้นแค่รูเดียวนะครับนะทีนี้เอาไว้ไฟแล้วปลายของมันก็จะเป็นปลายแบน นะครับปลายแบน ปลายแบนเนี่ยสามารถที่จะไปไขน็อตบางตัวที่มีขนาดเล็กได้นะครับแต่ตัวที่ จะต้องตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่แนะนำนะครับให้ใช้ไขควงปกติแทนนะครับ ตัวต่อไปอีกตัวหนึ่งก็คือกรรไกร อันนี้ส่วนใหญ่ถ้าช่างที่ชำนาญเนี่ยเหมือนครูเนี่ยครูจะ แทบจะไม่ใช้คีมอะไรเลยนะครับครูจะใช้กรรไกรเป็นหลักแต่กรรไกรต้องเป็นกรรไกรเฉพาะนะครับสำหรับไว้ปอกตัดสายนะครับถ้ากรรไกรทั่วไปใช้นานๆจะทื่อนะครับมันคนละประเภทกันกรรไกรตัดกระดาษเนี่ยถ้าตัวใหญ่ก็พอใช้ได้ นะครับนะ ดัดแปลงได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือคัตเตอร์ครับ คัตเตอร์เนี่ยเอาไว้ปอกสายเป็นหลัก นะครับไว้ปอกสายนะคัตเตอร์ตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ย คุณสมบัติเหมือนกันนะครับคุณสมบัติเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น เวลานักเรียนเรียนจริงๆเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้ ต้องเตรียมมานะครับครูจะมีให้บางตัวเท่านั้น นะครับมีให้บางตัวนะอันนี้ในส่วนของเครื่องมือนะครับก็จะมีหลักๆเท่านี้เกือบหมดนะครับเครื่องมือที่พูดเนี่ยเกือบหมดอีกตัวหนึ่งลืมนะครับ ก็คือ เทปพันสายไฟ เวลาที่เราต่อสายต่างๆเนี่ยนะครับนะเทปพันสายไฟเนี่ยนะครับ ก็มันจะมีประโยชน์ในเรื่องของการเป็นฉนวนนะครับเราสามารถต่อสายปอกสายต่างๆแล้วเราก็เอาไปใช้พันในส่วนที่มันเป็นทองแดงนะการช็อตการรั่วของกระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับนี่คือเรื่องของเทปพันสายไฟนะครับ ครูใช้เยอะมากนะครับนี่แป๊บเดียวนะฮะ10 ม้วนเนี่ยรู้สึกว่าจะหมดแล้ว นะครับไอ้นี่ส่วนของเครื่องมือ มาดูส่วนของวัสดุอุปกรณ์บ้างนะครับด้านนี้ครับ เทอมที่แล้วที่เราใช้หลักๆเลยนะลูกนะ หลักๆเลยก็จะมีเรื่องของ อันนี้เราเรียกว่าเต้าเสียบ หรือเต้ารับก็ได้นะครับเต้ารับอันนี้เต้ารับนะครับหรือปลั๊กนั่นเองนะครับตัวนี้จะมี2รูกับ3รู เราก็จะใช้ตัวเนี้ย มาต่อเพื่อสำหรับเอาไว้เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าเหมือนที่บ้านเราก็จะมีรูเนี้ยซึ่งข้างหลังมันก็จะมีรูต่อให้นะครับมีรูต่อให้แบบนี้นะครับทบทวนไปนะครับ ซึ่งบางรุ่นจะมี3รู3รูคือรูอะไรรูกราว นะครับทบทวนจากปลั๊กไฟสวิตช์ไขควงเมื่อกี้ก็คือแหย่ลงไปแบบนี้ครับแหย่2รูเนี่ยเวลาเช็คว่ามีไฟไหมมันจะติดอยู่รูเดียว ไอ้รูที่ติดเนี่ยนะครับก็คือรูที่เขาเรียกว่าสาย L หรือ line แบบ แอปไลน์นี่แหละนะครับอีกอันก็จะเป็น neutral หรือสาย ground สายดินนะครับขั้วลบนั่นเองนะครับ นี่คือส่วนของปลั๊กหรือเต้ารับนะครับต่อไปคือตัวผู้ตัวนี้เราก็เต้าเสียบ จริงๆตัวนี้เอาไว้ต่อไว้สำหรับมาเสียบกับตัวนี้ ก็คือเป็นตัวที่นำกระแสไฟฟ้าไปสู่อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือหลอดไฟของเรานะครับจะต้องผ่านตัวผู้หรือปลั๊กตัวผู้ หรือเต้าเสียบอันนี้เต้ารับนะครับหรือปลั๊กตัวเมียนะครับแล้วแต่เรียกนะเรียกได้หลายชื่อมากนะครับแต่เข้าใจว่าคืออันเดียวกัน นะครับอันนี้คือเต้าเสียบนะครับ แบบนี้ครับ งั้นตัวนี้เราจะเรียนการต่อสายด้วยครั้งที่แล้วเนี่ยนักเรียนที่เรียนกับครูไปนะครับนักเรียนจะรู้วิธีการต่อแต่วันนี้จะสาธิตด้วยนะครับอันนี้2ตัวตัวต่อไปคือสวิตช์ สวิตช์จะมีลักษณะเหมือนปลั๊กตัวเมียหรือเต้ารับนั่นเองแต่ว่ามันมีข้อแตกต่างในการต่อกันนะครับ สวิตช์เนี่ยเวลาเราต่อเนี่ยเราจะต่อแบบอนุกรม นะครับใครเรียนวงจรไฟฟ้ามาจะต่ออนุกรมคือต่อแค่เส้นเดียวเท่านั้นทำไมข้างหลังมันมี2รูมันมีเหตุผลนะครับที่มันมี2รูเนี่ยนะครับแต่เวลามันใช้แค่จากสายไฟในเส้นเดียวเท่านั้นนะครับที่ผ่านตัวมันผ่านได้เส้นเดียวเท่านั้นนะครับเข้า1เส้นออกก็แค่1เส้นนะครับ ส่วนตัวปลั๊กเนี่ย การต่อใช้งานเนี่ยมันต้องต่อแบบขนาน การต่อแบบขนานคือต่อพ่วงบนก็ต่อบนไปเรื่อยๆถ้าเรามีหลายตัวก็พ่วงไปพ่วงไปนึกถึงวงจรที่ครูให้ทำเปิมที่แล้วก็คือวงจรปลั๊กไฟ นะครับปลั๊กไฟเต้าเสียบคอมต่างๆปลั๊กคอมเนี่ย นะสายพ่วงคอมต่างๆปลั๊กเสียบคอมเห็นไหมหลายๆรูเนี่ยจะมีหลักการต่อคือมันจะต่อพ่วงกันไปการต่อแบบนี้เราเรียกว่าการต่อแบบขนาน นะครับนะการต่อแบบขนานนี่คืออุปกรณ์หลักๆนะครับอุปกรณ์เหล่านี้นะครับสองตัวนี้มันจะอยู่ติดกับ เราเรียกว่าบล็อกลอยเนี่ยมันจะมีเป็นพลาสติกรองด้านหลังนะครับบางรุ่นก็ลอยจริงๆลอยมาจากฝาผนังเลยบางรุ่นเนี่ยมันจะฝังอยู่ในฝาผนังแต่มันก็จะมีหน้ากากตัวนี้เราเรียกหน้ากาก นะครับหน้ากากหรือฝานะครับ หน้ากากหรือฝาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นของมันก็จะเสียบอย่างเงี้ยครับนักเรียนสังเกตไหมฮะที่บ้านเรา มันจะอยู่อย่างเงี้ยเพราะนักเรียนจะเลือกใช้ฝาหรือหน้ากากกี่รุ่นกี่ตัวเนี่ย นักเรียนก็ต้องดูว่า มันมีอุปกรณ์สวิตช์ปลั๊กอะไรเท่าไหร่หลักการต่อเนี่ยมีนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนอุปกรณ์การต่อจริงๆโดยวิธีการเดินที่สวยงามนะครับ นะเรียนให้เข้าใจแต่เดินไฟฟ้าเนี่ยต้องเดินให้สวยงาม นะครับนี่คืออุปกรณ์ต่อไปมาเรื่องของสายไฟที่เราจะใช้เรียน สายไฟนั้นมันมี2แบบครับนักเรียน นะ สายไฟที่เราใช้เรียนเนี่ยมันจะมี2แบบแบบที่1เนี่ยก็คือแบบอ่อน เนี่ยมันจะอ่อน นะ จะอ่อนแบบเนี้ยส่วนใหญ่ที่อ่อนก็คือเวลาเราไปซื้อเป็นเม็ดมันจะง่ายนะครับเขาจะเอากี่เม็ดเม็ดละ20เราก็ตัดให้นะครับนะครับก็จะมีขนาดนะครับดูนะมันจะมีแถบอยู่ด้านหนึ่งสีอะไรก็แล้วแต่อีกด้านไม่มีแถบเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกใช้เนี่ยแถบสีดำเนี่ยหรือแถบที่มันมีแถบแบบเนี้ย เราจะให้มันเป็นสาย N เป็นนิวตันหรือเป็นลบนะอีกอันก็จะเป็น L นะครับอีกอันก็จะเป็น L หรือสายหลักที่มีไฟเวลาเราไขควงแตะตรงนี้เวลาเราเปิดไฟเนี่ยมันจะติดนะครับมันจะติด นะหรือมันไปอยู่ ในปลั๊กแบบนี้ครับมันก็จะ จิ้มรูไหนจิ้มรูบนโทษจิ้มแบบนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะติดนะมีไฟอะไรเงี้ยครับนะกับอีกเส้นหนึ่งเราเรียกว่าสายแข็ง สายแข็งที่เราใช้เรียนเราจะใช้เส้นนี้เป็นหลักนะครับสายตัวนี้เราเรียกว่าสาย VAF นักเรียน ไม่มั่นใจว่าตอนนี้ตัวอักษรมันกลับหัวหรือเปล่า นะ VAF นะครับ VAF เนี่ยก็คือสายทั่วไปที่ใช้ภายในบ้านจะมีขนาด2คูณ 1.5 กับ2คูณ 2.5 2คูณ 1.5 หมายความว่าไงมี2เส้นและก็มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของลวดข้างในเนี่ย 1.5 square มิล ในขณะที่เป็น2คูณ 2.5 เนี่ย นะครับก็คือจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า2คูณก็คือขนาดของเส้นลวดทองแดงเนี่ยข้างในเนี่ยก็จะมีขนาด 2.5 square มิลหรือ 2.5 ตารางมิลลิเมตรนั่นเองนะครับลักษณะของสาย2ชนิดเนี่ย มันจะมีขนาดเท่ากันกรณีตัวนี้คือเท่ากันคือ2คูณ 1.5 เท่ากันเพียงแต่ว่า สายที่เราเป็นสายอ่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะเอาฝอยมาเกลียวกันแบบนี้ลูก เพราะเวลานักเรียนปอกใช้งานระวังให้ดีนะฮะถ้ามันกระเด็นออกไปสักเส้นหนึ่งเนี่ยมันมีผลเลยนะครับไฟมันวิ่งผ่านได้เพราะเวลาเราปอกเราต้องเกลียว ให้เรียบร้อยนี่คือเรื่องของ สายไฟ ถ้ากรณีเป็นสายอ่อนแต่ครูจะไม่ใช้สายอ่อนนะครับครูจะใช้สายแข็งมันเส้นนี้เอาวางไว้ก่อน อ่ะมาดูเส้นนี้ เส้นนี้เนี่ยมันจะบอกครับว่า สายเราเนี่ยทนไฟได้กี่โวลต์ไฟในบ้านเราเนี่ยนะครับนักเรียนมันจะมีขนาด220โวลต์ แต่ไฟสายไฟเนี่ยจะสามารถทนได้300ถึง500โวลต์แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่การต่อ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ยังไงมันก็รับได้ นะครับรับได้นะเพราะฉะนั้นสายข้างในข้อแตกต่างกับสายอ่อนเมื่อกี้ ก็คือสายข้างในเนี่ยนะครับมันจะเป็นสายทองแดงเส้นเดียว นะครับจะเป็นสายทองแดงเส้นเดียววิธีการนะครับถ้าเราอยากจะดูนะฮะครูจะกรีดให้ดู วิธีการกรีดซึ่งนักเรียนต้องเรียนนะครับการกรีดคือกดประมาณตรงกลาง นะครับนักเรียนก็ปอกออกมาแบบนี้ แล้วก็ปอกอีกทางหนึ่ง เช่นเดียวกันครับตรงกลางครับ เสร็จแล้วก็แงะ แงะแซะแงะเคยดูไหมยูทูบเบอร์ ชื่อว่าแงะแซะแงะนะครับ ตอนนี้นักเรียนจะต้องฝีมือนิดนึงนะครับนะฝึกบ่อยๆก็จะชำนาญอันนี้มันจะเหนียวมากครับนักเรียน นะแบบนี้ครับแล้วก็ปอกออกมา สายเส้นนี้มันจะมีฉนวนข้างในด้วยนะครับ เวลานักเรียนปอกสายเนี่ย หลายๆคนเนี่ยปอกแบบนี้เลยควั่นตรงกลางเลยไม่ใช่นะแบบควั่นอ้อยไม่ใช่นะลูกต้องปอกแบบที่ครูบอก ครูลองตัดตรงนี้ ใช้กรรไกรไปก่อนนะครับ เนี่ยเวลาเอาใช้งานเราต้องปอกในลักษณะนี้ครับ สายที่อยู่ข้างในเนี่ย จะมีสองสี สีที่เรานิยมใช้เป็นสาย L ก็คือน้ำตาล นะครับหลักสากล สายสีน้ำเงินเนี่ยจะกลายเป็นนิวตรอน หรือสายลบเพราะฉะนั้นถ้าเราไฟเอาไขควงมาวัดไฟตรงนี้ สีนี้จะต้องเป็นมีไฟ ในขณะที่สีน้ำเงินเนี่ยมันจะต้องไม่มีไฟ ถ้ามีไฟทั้งสองเนี่ยแสดงว่าสายหลุด แล้วอุปกรณ์เวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ยมันจะไม่ทำงาน หรือไม่มีไฟทั้งสองอันเลยแสดงว่าสายขาดหรืออะไรต่างๆอุปกรณ์ช็อตอะไรก็ว่ากันไปก็ไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้เหมือนกัน ไอ้นี่ครับ เราลองปอกข้างในดูทีนี้การปอกเมื่อกี้ครูบอกว่า เราสามารถใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับใครเก่งก็ใช้คัตเตอร์นะครับปอกตัวนี้ แล้วก็ดึงออก เหลาก็ได้ครับแล้วแต่ถนัดนะครับได้หมด เหลา เนี่ย สายมันจะเป็นลวดเส้นเดียวเห็นไหมครับใช้งานได้เลยไม่ต้องมาเกลียวแบบสายฝอย เหมือนตัวนี้ วันรูต้องเน้นเรื่องสายไฟให้มากเพราะว่าสายไฟเนี่ยนักเรียนต้องเจอเขาทุกครั้งเพราะมันเดินสายไฟชื่อมัน นะครับอ่ะต่อไปถ้าใครชำนาญแล้วจะเอาแบบครูก็ไม่ว่านะครับจับเนี่ย ก็ได้ ระยะการปอกก็แล้วแต่ว่าอุปกรณ์เราต่ออะไรนะครับนะถ้าเราจะต่อด้วยเต้าเสียบหรือปลั๊กตัวผู้ ตัวนี้ นะครับก็อยู่ประมาณ1 เซน แต่ถ้าเรามาต่ออุปกรณ์ที่เป็นสวิตช์ต่างๆแบบนี้ครับแย่เข้าไปให้สุดแบบนี้ก็อยู่ประมาณเซนถึงเซนครึ่งควรจะยาวกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ไม่ควรเกิน2 เซน นะครับ2 เซนมันก็จะมีทองแดงโผล่แบบนี้เวลาเดินจริงมันจะอันตรายครับนักเรียน อันนี้คือตัวอุปกรณ์ นะครับตัวอุปกรณ์อ่ะต่อไป อุปกรณ์ต่อไปอีกนะครับที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของเข็มขัดครับ เข็มขัดรัดสาย หรือเราเรียกว่ากิ๊บหรือเรียกว่า cable tie อลูมิเนียมก็แล้วแต่กิ๊บเนี่ยมันจะมีรูตรงกลาง นะครับ ซึ่ง เราจะยึดมันด้วยอะไรเราจะยึดมันด้วยตะปูครับตะปูตัวเล็กๆเราเรียกตะปูเดินสายไฟซึ่งเวลาเรียนจริงเนี่ยครูจะพามาให้นักเรียนดูครั้งต่อไปหาไม่เจอเนี่ยนะตะปูเนี่ยนะครับซึ่งความยาวของกิ๊บหรือ cable tie หรือเข็มขัดรัดสายเนี่ย แล้วแต่จะเรียกนะครับเรียกกิ๊บแล้วกัน ความยาวของมันเนี่ย จะกำกับด้วยเบอร์ครับ เบอร์0จะสั้นที่สุด แล้วก็ไล่ไป0 1 2 3 4 6 7 8 9 10แล้วแต่ไม่ถึง10แล้วครับประมาณเบอร์4ก็จะยาวประมาณนี้ นะครับขึ้นอยู่กับอะไรครับการจะเลือกใช้กิ๊บคือขึ้นอยู่กับ ขนาดของสาย นะครับเวลานักเรียนเดินสายนักเรียนต้องตอกไอ้นี่ตอกกิ๊บไอ้ติดกับไม้หรือปูนเสร็จแล้วเอาสายเนี่ยมาเรียงดัดให้ดีครับ แล้วก็ล็อกแบบนี้ แล้วก็ล็อกเลยนะครับ ล็อกให้ดู นี่ครับ แบบนี้ครับ ล็อกแบบนี้ ล็อกเสร็จแล้วทำยังไง พับกลับเหมือนเข็มขัดครับชื่อมันชื่อเข็มขัดพับแบบนี้ นี่จะอยู่ลักษณะนี้ แล้วมันก็จะกอดสายเราให้แน่นนะครับเสร็จแล้วก็เอาค้อนนะครับ ตอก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 ให้มันสวยงามดัดให้สวยงามเราเรียกว่าการเดินสายไฟ ซึ่งหลักการเดินเดี๋ยวเมื่อเราได้เรียนในเรื่องของการเดินสายจริงๆนะ ค่อยมาว่ากันนะครับพอเสร็จแล้วส่งเสร็จแล้วก็แกะออกมาเลยนะครับดึงออก นะครับแค่นั้นกิ๊บตัวนี้ใช้ต่อได้นะครับแต่ถ้าขาดก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ตะปูส่วนใหญ่ใช้ได้ นะครับอ่ะ อันนี้เรื่องของอุปกรณ์ กับวัสดุที่ต้องใช้เป็นหลัก อ่ะมาดูเรื่องของการต่อสายมั่ง นะครับเรื่องของการต่อสายนะ เริ่มจากการต่อปลั๊กก่อน นะครับเริ่มจากการต่อปลั๊กก่อนนะครับ ถ้าดูให้ดีบางรุ่น นะครับปลั๊กพวกนี้เอาปลั๊กก่อนหรือตัวเมียนะครับ ตัวเมียเนี่ยจะต่อแบบขนานนักเรียน การต่อตัวเมียเนี่ยก็ต่อแบบขนานเท่านั้น ดูให้ดีครับมันจะเขียนว่า L เขียนว่า L อยู่ นะครับเขียนว่า L อยู่ถ้ามันไม่เขียนนักเรียนก็ยึดเอาด้านใดด้านหนึ่งดูเอาเอง แต่ต้องยึดทางเดียวกันด้านหน้าเดียวกัน สมมติว่านี่คือ L นักเรียนจะต่อปลั๊กเพื่อใช้งาน ก็ต้องเอาน้ำตาลเพราะเรากำหนดเป็นมาตรฐานสากลว่าน้ำตาลเนี่ยเป็น L เอาน้ำตาลใส่ L เลยครับตัวนี้ ใส่เข้าไปให้สุดแบบนี้ครับ ใส่เข้าไป ใส่แบบนี้เลยนะฮะ ถ้าทองแดงโผล่แบบนี้ ใช้ไม่ได้นะครับครูตัดคะแนนนะครับต้องใส่ให้สุด ถ้ามันดันแล้วมันยันข้างในแล้วแสดงว่ามันยาวเกินหนูปอกยาวเกินก็ต้องตัด แล้วก็ทำให้มันสั้นแบบนี้ หลังจากนั้นก็ล็อก แบบนี้ครับ ให้แน่นเลยนะครับ พอล็อกเสร็จถ้าเราปล่อยไฟตรงนี้จะมีไฟนะครับแตะไม่ได้นะตรงนี้นะมีไฟนะครับมีไฟเราสามารถเอาไขควงวัดไฟเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยเราแตะตรงนี้ได้แต่อย่าเอามือแตะนะครับอันตรายนะครับอันตรายนะ แตะเข้าไปตรงนี้นะลักษณะ ต่อไปครับเมื่อ L ได้แล้วต่อไปก็ต้องนิวตันธรรมดา ก็ใส่เช่นเดียวกันแบบนี้ครับ นะถ้าน็อตมันไม่แน่นหรือมันยังใส่ไม่ได้ก็คลายมันนิดนึงการคลายคือหมุนทวนเข็ม พอสายเข้าไปสุดแล้วนักเรียนก็หมุนตามเข็มให้เรียบร้อยมันก็จะล็อกทั้งสองอันให้แน่นครับ แค่นี้ครับสำหรับการต่อปลั๊ก สายทั้งสองเส้นที่มาจากสายไฟ มันต้องวิ่งเข้ามาปลั๊กเสมอตัวนี้ถ้าเราเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรมาเสียบเนี่ย มันจะทำงานแล้วนะครับแบบนี้เราได้การต่อไปนี้ต่อแบบขนานทำไมถึงแบบขนานเพราะเราดูให้ดีครับด้านหลัง มันจะมีรูอยู่สองรู ถ้าครูมีปลั๊กอีกตัวหนึ่งครูต้องการอีกอันหนึ่งอ่ะไอแบบนี้อีกอันหนึ่งอ่ะครูทำยังไงครูก็เอาสายน้ำตาลอีกเส้นหนึ่งมาต่อเส้นนี้ข้ามไปยังอีกตัวหนึ่ง ต่อเส้นนี้ข้ามไปยังอีกตัวหนึ่ง ถ้ามีตัวที่สามก็ข้ามไปเรื่อยๆครับหัวต่อท้ายหัวต่อหัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราเรียกการต่อแบบนี้ว่าต่อแบบขนาน เพราะฉะนั้นปลั๊กไฟ ต่อแบบขนานเท่านั้นนะครับนี่คือการต่อปลั๊กไฟ ยกตัวอย่างเสร็จก็คลาย เห็นไหมครับนี่คือเรื่องที่เราเรียนกันไปแล้ว ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครูจะเอาใส่ YouTube ให้กับนักเรียนด้วยนะครับไว้ดู นี่คือการต่อ ตัวเมียนะครับปลั๊กตัวเมียหรือเต้าเสียบนั่นเองนะครับ เต้ารับนะครับเต้ารับนะ ต่อไปมาดูการต่อสวิตช์ สวิตช์เนี่ยคือ เป็นอุปกรณ์ที่อยู่หลังตัวนี้ นะพอตัวนี้มาปั๊บมันต้องผ่านสวิตช์ นะอุปกรณ์ไฟฟ้าจะต้องมีสวิตช์จะเป็นแบบไหนก็ต้องมีสวิตช์สวิตช์ต้องต่อแบบอนุกรมอ้าวต่อยังไงต่ออนุกรม นะครับต่อยังไงต่ออนุกรมนะ จากตัวเดิม นะครับ วิธีการต่อก็คือ มีเขี้ยวสีดำสีดำมาให้ไปปลายทางขาเข้าต้องเข้าขาล่างนะครับขาล่างที่ไม่มีแถบ เอาน้ำตาล น้ำตาลนะครับน้ำตาลต้องมาเข้าที่ขาล่างนะครับ เวลาต่อใส่แบบเดียวกันเลย แล้วก็ล็อก ให้แน่น นี่การต่อสวิตช์ทั่วไปนะครับ ต่อไปสังเกตไหมครับมันจะเหลืออยู่เส้นหนึ่ง เส้นนี้ไปไหนเดี๋ยวจะบอก ยังไม่จบนะครับเราต้องหาสายมาจะยาวจะสั้นก็แล้วแต่หนึ่งเส้น เรามาต่อขาออกของสวิตช์ครับ เนี่ยขาออกของสวิตช์เนี่ย ขาออกของสวิตช์เนี่ย เราก็สอดเข้าไป ใส่ให้สุดนะครับถ้ามันยาวก็ปอกตัดเหมือนเดิมหลักเกณฑ์เดิมทุกอย่าง แล้วก็ล็อกให้เรียบร้อย แบบนี้ นี่แหละครับเสร็จแล้วดูให้ดีนะครับ ต่อแบบอนุกรมคือน้ำตาลเข้าตัวนี้และออกจากนี้ก็เป็นน้ำตาล ขาล่างไปไหนฮะ เราจะเอาสองอันนี้ไปต่อใช้งาน สองอันนี้เอาไปต่อเข้ากับหลอดไฟ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าใดๆก็ตามเราต่อแค่ตรงนี้สองอัน เมื่อเราจะใช้งานเราก็เปิดสวิตช์ปั๊บไฟเนี่ยจะวิ่งเข้า L ใช่ไหมก็จะต้องผ่านสวิตช์ไปที่หลอดออกจากหลอดก็วนกลับมาที่ น้ำตาลมาวนกลับมาที่น้ำเงิน หรือนิวตัน ก็จะครบวงจรนี่คือหลักการต่อ ทั่วๆไป นะครับหลักการต่อทั่วๆไปนะ ตัวนี้ ขาเข้าดูดีรอบนะ มาจากเต้าเสียบอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาตัวนี้ นะถ้าเราไม่กดเปิดเนี่ยไฟจะผ่านไว้ไม่ได้ถ้าเราเปิดปั๊บไฟจะวิ่งผ่านออกไปไปที่หลอดไฟเรา ออกจากหลอดไฟเราอีกเส้นหนึ่งจะวนกลับมาที่ เส้นนิวตันหรือน้ำเงินทันทีเป็นการต่อที่ครบวงจรทำแบบนี้หลอดไฟของเราจะติดครับ นี่คือ หลักการต่อปลั๊กและสวิตช์ทั่วไป นะครับหลักการต่อปลั๊กและสวิตช์ทั่วไปอ้าวต่อไป มาดูการต่อเต้าเสียบ ครูเอาสายเส้นนี้เหมือนเดิมนะครับยกตัวอย่าง ถ้าครูต้องการให้นักเรียนต่อเต้าเสียบ ตัวนี้ เราต่อยังไงสอนไปแล้วครับเทอมที่แล้วที่ยกตัวนี้จริงๆมันไม่ได้แพงนะตัวนี้10 บาทเองแต่ครูใช้ตัวนี้ตามหลักมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันสะดวกเวลาเอามาสอนนักเรียนเพราะว่ามันราคาไม่แพง นะครับเวลานักเรียนใช้จริงมันจะมีรุ่นที่มันเป็นยางหุ้มชนวนหุ้มดีๆก็มีนะครับไปเลือกใช้เอาเราก็คลายน็อตแบบนี้ครับ ถ้าครูจะเอาไว้ทำเต้าเสียบต้องการหาปลั๊กมาเสียบตรงนี้ทำยังไง นะครับครูก็คลายออกมาแบบนี้ครับ ดูให้ดีนะครับครูสอนวิธีการต่ออะไรบ้าง นะครับวันนี้มีใบงานให้1ใบเก็บคะแนนแล้วนะครับวันนี้ นักเรียนดูนะครับตัวนี้มันจะมีน็อตอยู่2ตัวแล้วมันมีเพลทแผ่นเหล็กอ่ะเพลทก็เรียกแผ่นเหล็กนะ เนี่ย2อัน ถ้าเราซื้อมาใหม่เนี่ยมันจะแน่นนะครับเราต้องคลายมาก่อน คลายคือทวนเข็ม คลายมาประมาณสักครึ่งหนึ่งใช้ความรู้สึกครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้ว เราปอกสายประมาณ1 เซนเหมือนที่ครูบอก เราก็สอดเข้าไปเลยครับ ด้านหนึ่ง ถ้าเราดูว่าแน่น เราก็คลายอีกหน่อยนึงให้มันสามารถสอดสายเข้าไปได้ นะครับสอดเข้าไปทีละเส้นอ้าวสุดแล้ว1 เส้น เส้นที่1สุดแล้วนะครับแบบนี้นะ แบบนี้นะอย่าให้โผล่เลยนี้นะครับ แล้วเราก็ล็อก โอ้ย กล้องเบี้ยว เดี๋ยวมือไปโดนกล้องโทษที เอาละมา ต่อไปเส้นต่อไป ก็เช่นเดียวกันครับ นะนักเรียนบอกว่ามันมีเขี้ยวไหมครู ไม่มีนิวตันนะครับถ้าเป็นปลั๊กเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร เราก็เสียบไปแบบนี้ครับใส่ให้สุด นะใส่ให้สุดนะประมาณนี้นะเหลือประมาณมิลหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะอันนี้อนุโลมได้ แล้วก็ล็อก ให้แน่นนะครับต้องแน่นใครมาส่งครูแล้วครูดึงหลุดเนี่ยตัดคะแนนนะครับถ้าเรียนปกติ นะครับแบบนี้นะแบบนี้เสร็จแบบนี้ครับ เสร็จแล้ว นี่เราก็เอาฝาปิดให้แน่นครับ ฝาปิดให้แน่นแบบนี้ครับ แล้วก็ไขควง เหมือนเดิมล็อกเลย นะครับไขควงล็อกเลยแบบนี้นะ เนี่ยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเรื่องของการต่อสายปลั๊กไฟต่างๆนะครับก็จะมีในลักษณะนี้ นะครับเรื่องของการต่อสายทั้งหมดนะ วันนี้ก็จะมี เครื่องมือ นะครับหลักๆ นะครับเครื่องมือตามที่บอกนะมีอะไรบ้างนักเรียนรู้นะฮะ เรื่องของอุปกรณ์พื้นฐาน ปลั๊กไฟ สายไฟ ตัวผู้ตัวเมีย ปลั๊กเต้าเสียบนะครับทั้งหมดก็จะอยู่ ในที่ครูสอนวันนี้ทั้งหมดเรื่องของเข็มขัดรัดสาย นะครับเข็มขัดรัดสายมีอะไรบ้างแล้ว นะครับก็นี่คือเนื้อหาที่ครูสอนทั้งหมดในวันนี้นะครับ โอเค อันเดี๋ยวครูสวิตช์กลับมาที่กล้อง เหมือนเดิม นะครับ เอาละโอเค โอเคครับ ก็คงจะเห็นเรื่องของ ภาพรวมๆของการเดินสายไฟ ไม่ใช่เดินแค่ให้ถูก ต้องเดินให้สวย นะครับครั้งหน้าจะมาสอนว่าเดินยังไงให้สวยก็คือเรื่องของ สายไฟเส้นนี้ นะครับเส้นนี้ไม่พูดนะ เอาเส้นนี้นะครับเป็นหลักนะเดินยังไงให้มันสวยมีเทคนิค แล้วเมื่อนักเรียนเดินสวยแล้วเราค่อยมาเดินให้มัน ดูเป็นมือโปรกัน นะครับว่าทำอย่างไร วิธีการได้มาซึ่งคะแนน ส่งงานให้ครบ นะทำรายงานให้ครบเข้าเรียนบ่อยๆ นะครับก็จะมีแค่นี้ นะครับเดี๋ยวท้ายคาบครูกรมีใบงานให้นักเรียนตอบส่งเข้าให้ในกลุ่มไลน์ รวมกับคลิปการสอนในวันนี้นะครับนักเรียนก็ไปทำใบงานส่ง การส่งนั้นไม่จำเป็นจะต้องส่งวันนี้ แต่อย่าส่งก่อนถึงคาบเรียนคาบต่อไป เพราะมันจะทำให้คาบต่อไปถ้าครูมีใบงานนักเรียนก็สะสมและนักเรียนก็จะจำไม่ได้ว่ามีใบงานใดบ้างใครที่เรียนกับครูเมื่อเทอมที่แล้ว คงเอาประสบการณ์ตรงนี้มานะครับปรับปรุงตัวเองด้วยนะครับสำหรับคนที่คะแนนไม่ดีใครที่ดีก็ทำดีต่อไป นะครับนี่ก็คือเนื้อหาที่สอนวันนี้ครับ สุดท้าย มีอะไรสอบถามเชิญครับ ไม่มีเงียบเลยนะครับไม่รู้จะถามอะไรเหมือนกันใช่ไหม ถ้าไม่มีนะครับวันนี้ครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว ในช่วงก่อนจบคาบนักเรียนดูนะฮะจะมีใบงานส่งเข้าไปให้นักเรียนนะครับ นะแล้วก็ ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่เข้ามาในไลน์ด้วยเพราะว่าครูจะเช็คชื่อให้ นะครับมี2อย่างนะครับ เช็คชื่อนะส่งรายชื่อเข้ามาชื่อนามสกุลห้องเหมือนเดิม แล้วก็รอดูใบงานครูจะส่งให้ท้ายคาบนะครับก็อีกสักประมาณสัก10 นาทีนะจะส่งได้ นะครับส่วนของคลิปวิดีโอนะครับที่สอนวันนี้ครูจะเอาขึ้น YouTube แล้วส่งให้นักเรียนดูทบทวนนะครับ ให้ไว้3เรื่องนะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวคงพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับนักเรียนสำหรับคำนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ